โครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อรองรับบัณฑิตที่จบจาก โครงการครูรักถิ่น ปีนี้เข้าสู่ปีที่สองเตรียมตัวจะเข้าปีที่สาม เราก็ค้นพบว่าไอ้ตัวโครงการนี้มันทำให้เกิดบทเรียนวิธีการพัฒนาโรงเรียน พอเราไปดูโรงเรียน สี่ภูมิภาคที่ไกลๆอัตราการโยกย้ายสูง เราตั้งโจทย์ว่าเอ้ยถ้าจะเข้าไปพัฒนาให้ได้ เป็นมรรคเป็นผลมันมี step ยังไง ผมกับทีมก็ค้นพบว่า ตัวกลไกสำคัญคือเรื่องของกระบวนการ พี แอล ซี ของโรงเรียนนั่นก่อน พอพอเราไปทำกลไกของ พี แอล ซี ให้เข้มแข็งเนี่ยมันจะทำให้ครูผู้บริหารโรงเรียน พูดคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียน เสร็จแล้วคุยเรื่องอะไรมันก็ต้องคุยแล้วผลักไปหาเด็ก คุยแล้วผลักไปถึงเรื่องการพัฒนาการเรียนการสอนซึ่งมันเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในห้องเรียน เราเลยกำหนดเรื่องของ คิว พี แอล ซี การ พี แอล ซี ที่มีคุณภาพ Q Classroom นำไปสู่กระบวนการ ของการพัฒนาห้องเรียนซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ที่ที่สำคัญที่สุด แล้วคนที่จะทำให้ไอ้สอง คิว เนี่ยมันหมุนได้ตลอดก็คือผู้บริหาร เพราะนั้นเราก็เลยให้ความสำคัญกับ leadership ของผู้บริหารในในโรงเรียนเหล่านี้สูงมาก ปีที่สามเราก็จึงคิดว่า เราจะ หนุนเสริม ให้ผู้บริหารมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ทั้งเรื่องของ mindset ทั้งเรื่องของเทคนิคทักษะ เราก็เลยชวนกันคิดถึงแหล่งเรียนรู้ของ โรงเรียน ของผู้บริหารของคุณครูว่าเออถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ห่างไกล เราจะช่วยหนุนเสริมเติมความรู้หรือว่าแชร์ทักษะ จากผู้บริหารที่เก่งๆที่ขยับเข้ามาโรงเรียนใหญ่และโรงเรียนในเมืองแล้วอะไรได้ยังไง ก็เลย แนวคิดที่จะทำช่องทางในการสื่อสาร อาจจะเป็นเพจโรงเรียนพัฒนาตนเองอาจจะเป็นช่อง YouTube เพื่อนำเสนอความรู้เป็นช็อตสั้นๆ หรือจะรวบรวมข้อค้นพบข้อมูลบางอย่างเพื่อเป็นตัวช่วยโรงเรียน ตั้งใจอยากจะคุยกับโรงเรียน ให้ได้เดือนละครั้งสองครั้ง ถ้าเรา มีแรงเราก็ทำสัปดาห์ละครั้ง เราทวนกันสมมติว่าช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนี่ย เราควรจะเตรียมตัวยังไงอะไรที่ต้องรีบทำ ผู้บริหารบางคนก็อาจจะยังคิด ยังได้ไม่เยอะ แต่บางคนมีประสบการณ์เยอะรู้แล้วเดี๋ยวจะต้องเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรื่องแบบนี้แหละครับเราอยากจะเอามาใส่ใน เว็บไซต์ใส่ใน ช่อง YouTube ใส่ในเพจของเรา แล้วติดตามกันนะครับ โรงเรียนพัฒนาตนเอง